กองทุนรวมวายุภักษ์1นะคะเป็นทางเลือกการลงทุนที่มีกลไกคุ้มครองเงินลงทุนและให้ผลตอบแทนเสนอขายหน่วยลงทุนประเภทกให้กับผู้ลงทุนทั่วไปที่เป็นรายย่อยแล้วก็ผู้ลงทุนประเภทสถาบันนะคะส่วนหน่วยลงทุนประเภทขเนี่ยผู้ลงทุนจะเป็นกระทรวงการคลังแล้วก็นักลงทุนภาครัฐนะโดยกองทุนรวมวายุภักษ์1จะเสนอขายหน่วยลงทุนประเภทกเนี่ยมูลค่ารวมนะคะ 100,000 ถึง 150,000 ล้านบาท และจะนำหน่วยลงทุนในประเภทกไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็จะสามารถซื้อขายได้นะคะเหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าต้องการสภาพคล่องหลังจากที่จองซื้อแล้วนะคะแล้วก็ได้สิทธิ์จัดสรรหน่วยลงทุนเนี่ย อาจจะไม่ต้องถือถึง10ปีนะคะก็สามารถไปขายได้ในตลาดรองโดยวัตถุประสงค์ของกองทุนรวมวายุภักษ์1เนี่ย มีวัตถุประสงค์นะคะบริหารหลักทรัพย์ที่รัฐถือครองอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อสร้างผลตอบแทนอย่างยั่งยืนในระยะยาวและมั่นคง ลงทุนในกิจการที่มีความจำเป็นและเป็นประโยชน์ต่อประเทศในเชิงเศรษฐกิจและต้องการส่งเสริมจากภาครัฐนะคะแล้วก็วัตถุประสงค์ที่3คือส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาตลาดทุนของประเทศและเพิ่มทางเลือกในการออมและการลงทุนให้กับประชาชน โดยนโยบายการลงทุนค่ะกองทุนรวมมีนโยบายลงทุนในหลักทรัพย์ รวมถึงการบริหารทั้งเชิงรุกนะคะที่เป็น active investment และเชิงรับ passive investment โดยจะลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นหลัก โดยเน้นการลงทุนในบริษัทที่มีปัจจัยพื้นฐานดี มั่นคงในระยะยาวมีความยั่งยืนในกระบวนการดำเนินธุรกิจและมีการกำกับดูแลกิจการที่ดีตัวอย่างนะคะลงทุนในบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในเซ็ต100ที่ได้รับคะแนน Set ESG Rating ระดับ A ขึ้นไปหรือบริษัทนอกเซ็ต100นะคะที่ได้รับคะแนนเซ็ต